สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนู มาม่าคาโบนาร่านะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เส้นมาม่าลวกนะครับอันนี้เป็นโบโลน่าแล้วเราก็ใช้นมจืด1กล่องแล้วก็ ชีสแผ่น ทำแบบง่ายๆนะฮะเราไม่มีผักนะครับ ในที่บ้านตอนนี้ที่บ้านไม่มีผักก็เลย ทำแบบนี้นะครับ ปกติเขาก็อาจจะใส่ ข้าวโพดหวาน แล้วก็พวกแครอทหั่นเต๋านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม
จะใส่โบโลน่าใส่ไส้กรอกอะไรก็ได้ อันนี้ทำให้ลูกชายกิน เอาวัตถุดิบที่มีจากที่บ้านนะคะ ในตู้เย็นของเรา ผัดให้พอสุกนิดหน่อยพอ เราก็มาตัดตามชิ้นเนาะแล้วแต่ชอบ โอเคผัดไปได้นิดหน่อย เติมนมจืดเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่น้องกิน ใส่ไปเลยเราใช้ไฟอ่อนๆพอนะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเรา เติมรสชาติกันนิดหน่อย ด้วยว่าเราใช้นมจืดเนาะมันก็จะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่แล้วก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวพอ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว นะคะ ให้มี เค็มๆมันๆโอเค เติมแค่นี้พอ แต่บางคนถ้าไม่ใช้ซีอิ๊วขาวนะ ใส่เกลือป่น
อ๋อ
ใส่เกลือป่นนิดหน่อย
ใส่เกลือก็ได้เนาะ
ใช่ ถ้าเราไม่มีซีอิ๊วขาวอะเกลือป่น ให้มีรสชาติ เนี่ยค่ะ เท่านี้เดี๋ยวรอให้ส่วนผสมเข้ากันให้น้ำตาลละลายอะไรแบบเนี้ย
ถ้าเกิดเราใส่พวกผักพวกแครอท
ใช่เราก็ใส่ไปเลย
ช่วงนี้
ใช่
ตอนนี้
บางคนเขาก็ใส่ข้าวโพดหวานแครอทแล้วแต่ที่เด็กทานได้
ใส่
แต่ว่าตอนเนี้ยเราไม่มี เพราะเราไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เราก็ไม่ใส่อ่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ ใส่ชีสแผ่น เพื่อความมัน อันนี้เราไม่ได้ว่าจะเอายืดนะ ไม่ได้จะ ให้มันยืด เอาความมันแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ชีสแผ่น แค่นี้เอง แล้วคนให้ชีสละลาย ตอนนี้เราใส่เส้นลงไปเลย วันนี้เราใช้เส้นมาม่านะคะ ก็คือง่ายๆเนาะ มาม่าคาโบนาร่าของเรา ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อเส้นสปาเกตตี้ เส้นมาม่านี้ก็ดี ดีงาม นุ่มด้วย ต้มนุ่มๆ อันนี้เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดลงละ อันเนี้ยก็พอแล้วเรียบร้อย แต่จริงๆตามสูตรจริงๆเขาใส่ไข่แดงนะ ใส่ไข่แดงลงไป แต่เราไม่ใส่ค่ะ แค่นี้พอแล้ว โอเค
ตามแบบที่ลูกชายเราชอบ
ใช่ อันนี้ตามที่ลูกเรากิน แต่ถ้าเกิดบ้านไหนชอบกินไข่ใส่ได้เลย ไม่มีกำหนดแต่ตัว โอเค เรียบร้อย อย่าให้เดือดมากนะ เดือดมากแล้วพวกนมพวกชีสน่ะ แห้งเลยนะคะ
อ๋อ
โอเคอันนี้เรียบร้อยใส่จานได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ ได้แล้วง่ายๆ
โอ้น่ากินเนี่ยอันนี้คือของโปรดของลูกชายเขาเลยนะฮะ
คาโบนาร่า
คาโบนาร่ามาม่า
แบบบ้านๆของเรา
แบบบ้านๆทำได้ง่ายๆทำได้ทุกคนนะฮะ
ใช่
ลองไปทำทานดูนะครับ
ไปลองดูนะเพราะว่ามีประโยชน์นะ
ลอง
มีนม มีชีส ได้เนื้อสัตว์ด้วย ถ้าใส่ผักเข้าไปคือครบถ้วนเลย
คุณค่าทางสารอาหาร
ยังไงไปลองทำ ใช่ ยังไงไปลองทำกันนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ